โทรศัพท์คงจะช่วยได้นะครับเพราะว่า ข้างในไม่ได้เปิดไฟนะครับ นี่ครับก็จะเป็นตะเกียงนะครับตะเกียงโบราณนะครับที่อยู่ด้านใน อ่านะครับ นี่ก็จะเป็น เครื่องปั้นดินเผาสมัยโบราณนะครับ ซึ่งหาดูได้ยากนะครับก็น่าสนใจนะครับที่ที่พ่อขุนเมืองราชนะครับผม นี่ ก็อย่างเช่นเคยนะครับก็ห้ามจับนะครับ ประเพณีอุ้มพระดำน้ำนะครับ มีตั้งแต่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ เป็นประเพณีที่คู่บ้านคู่เมืองเพชรบูรณ์ครับ กี่ทอผ้าหรือว่าหูกนะครับ นี่นะครับ โอเคครับก็ จะ ตอนนี้ก็เป็นพ่อขุนเมืองราชนะครับก็ เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ มีของโบราณอยู่ ด้านใน หลายอย่างนะครับ ที่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูก็มีนะครับ สวัสดีครับผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับคลิปคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาชม บรรยากาศที่ ชมบรรยากาศที่พ่อขุนเมืองราชนะครับก็เป็นคล้ายพิพิธภัณฑ์นะครับอยู่ในพื้นที่นี้นะครับเดี๋ยวเรา เข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับนี่ก็เป็น ภายในบริเวณนะครับพิพิธภัณฑ์นะครับเดี๋ยวเดินเข้าไปใกล้ๆดีกว่านะครับ นี่ครับก็รู้สึกว่าจะเป็น สาอะไรเนาะ สาธุของถ่ายทำหน่อยเด้อครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณพ่อขุนเมืองราชนะครับผม ก็เป็นสถานที่สำคัญอีกสถานที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ ผมก็ ไม่เข้าใจนะครับเพราะว่า ใน สมัยนั้นพ่อขุนนะครับท่านได้ ชอบไก่หรือเปล่านะครับเพราะว่าส่วนมากนะครับจะมีไก่นะครับเยอะมากๆนะครับผม นี่จะเป็นภาษาอาอาจจะเป็นภาษาลาวนะครับ ก็เป็นคล้ายพิพิธภัณฑ์นะครับอยู่ด้านในนะครับ เมื่อก่อนนะครับจะมีงาน จัดที่นี่บ่อยครั้งนะครับก็เป็นงานบวงสรวงนะครับ ก็จะเป็นบวงสรวงพ่อขุน ผาเมืองแล้วก็พ่อขุน เมืองราดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆครับเดินไปดูข้างในนะครับก็ ไม่รู้ว่ามีคนเฝ้าหรือเปล่านะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับเดินเข้าไป ดูนะครับ ภายในรอบๆบริเวณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผม แป๊บนึง นะครับภายในบริเวณนะครับ ก็จัดสวนได้สวยงามมากๆนะครับผม ก็ไม่รู้นะครับว่ามีคนดูแล อยู่หรือเปล่านะครับ ติดต่อสอบถาม นี่ครับอันนี้จะเป็นเครื่องสีข้าวสมัยโบราณนะครับ คล้ายๆพิพิธภัณฑ์นะครับ อยู่ข้างในนะครับก็มี อ ของเก่านะครับแบบโบราณนะครับแบบ ดั้งเดิมนะครับผม คนอยู่ สอบถามที่ไหน เดี๋ยวผมจะลองไปสอบถามที่ตรงนี้ดูนะครับว่าเดินเข้าไป ข้างในได้หรือเปล่านะครับผม มีคนหรือเปล่า น่าจะมีครับมีคนดูแลด้วย นะครับสวัสดีครับดูแลที่นี่บ่ ดูแลที่นี่บ่ครับ เข้าไปดูได้บ่เนี่ย ได้เนาะ ครับ ครับขอบคุณครับ ว้าว เจ้าบางแก้วนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับเพราะว่า ตอนนี้เป็นช่วงประมาณกี่โมงไม่รู้นะครับ นี่ครับเป็นเครื่องสีข้าวแบบโบราณนะครับ ใช่หรือเปล่า นี่ โอเคเดี๋ยว เราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับ คิดว่าเป็นแบบ ประตูเลื่อนนะครับไม่ใช่ประตูเลื่อนอ๋อข้างในนี้ก็ นี่ผมมาช่วงมืดๆแล้วนะครับก็เออแสงไฟจาก อ่า โทรศัพท์คงจะช่วยได้นะครับเพราะว่า ข้างในไม่ได้เปิดไฟนะครับ นี่ครับก็จะเป็นตะเกียงนะครับตะเกียงโบราณนะครับที่อยู่ด้านใน พิพิธภัณฑ์นะครับพ่อขุนเมืองราดนะครับผม นี่ครับ ใครผ่านมาที่ หล่มสักจะไปน้ำหนาวจะไป เพชรบูรณ์ไปอะไรก็แวะเข้ามาได้นะครับที่ พ่อขุนเมืองราดนะครับไม่ใช่พ่อขุนผาเมืองนะครับพ่อขุนผาเมืองอยู่อีกที่หนึ่งนะครับก็ จะเป็น อนุสรณ์สถานนะครับที่ตรงนั้นให้ผู้คนไปกราบไหว้นะครับ โอเคก็ นี่ครับมะขามหวานเพชรบูรณ์นะครับ นี่ครับการ ย้อมไหมนะครับ นี่จะเป็นการย้อมไหม อันนี้ การมัดหมี่นะครับ การมัดหมี่ เข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ก็พอมีแสงให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับนี่ อ๋อไม่ใช่ผ้าไหม พื้นเมืองเพชรบูรณ์นะครับนี่ นี่ครับ ก็อันนี้ก็ จอรังไหมนะครับ ครับ ก็ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ก็จะมีพระเทพนะครับท่านมา น่าจะมาที่นี่นะครับก็อ่านกันเอานะครับผมก็ไม่ได้มีเวลาอ่านนะครับเพราะว่า ทำแบบรีบๆนะครับตอนนี้เพราะว่ามืดแล้วนะครับ ผมไม่อ่านนะครับผมจะให้เพื่อนๆดูลวดลายแล้วก็ จะมืดหน่อยนะครับ นี่ไทยหล่มร้านช้างนะครับร้านช้างนี่คือว่า เมื่อก่อนเขาเรียกร้านช้างแต่ตอนนี้ ก็เป็นประเทศลาวนะครับในปัจจุบันนะครับผม นะครับ สอนไทยน้อยนะอ๋อนี่ครับ ว้าว ก็อาจจะขุดค้นพบนะครับที่ไหนสักแห่งนะครับที่ผมไม่รู้นะครับก็ จะมี สิ่งต่างๆหลากหลายนะครับ นี่นี่ก็จะเป็นหินอะไรสักอย่าง ไม้กลายเป็นหินอ๋อนี่ครับนี่ไม้จะกลายเป็นหินนะครับ คือว่าอยู่นานมากมากนะครับจนกลายเป็นหินนะครับ นี่ก็จะเป็นอ่านเอานะครับเพราะว่าผมไม่ ต้องรีบนะครับนี่เขาเรียกอะไรเดี๋ยวผมดูก่อนไม้สามร้อยปีนะครับนี่สาธุสาธุ ขอถ่ายทำหน่อยเด้อครับ ขอลูกหลานถ่ายทำหน่อย แล้วก็นี่จะเป็นหม้อนะครับอาจจะเป็นหม้อหม้อน้ำ หรือโอ่งน้ำดินเผาและ กระบวยไม้กระบวยไม้ไม่เห็นนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกนะครับนี่ก็จะเป็นหินนะครับ อ๋อเป็นซากหอยนะครับก็จะเป็นนี่ครับเป็นซากหอย นี่นะครับ นี่ ซากหอยห้าล้านปีนะครับโอเคเดี๋ยว นี่ก็จะเป็น ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ <laughs> คงรู้กันดีนะครับห้ามจับนี่จะเป็นไหโบราณนะครับ กระบอกปูนนะครับกระบอกปูนอันนี้จะเป็นกระบอกปูนที่คนแก่คนเฒ่าสมัยโบราณนะครับที่เขาเอาไว้ใส่ปูนไว้เวลาเคี้ยวหมากนะครับคนสมัยโบราณเขาเคี้ยวหมากกันนะครับ นี่จะเป็นอะไร ไหกระเทียมตองเหรอกระเทียมดองนะครับไหกระเทียมดองนะครับ ก็ผมจะถ่ายให้ดูนะครับก็อ่านๆกันเอานะครับนี่ นะครับอ่านกันดูนะครับ นี่เป็นการละเล่นนะครับ สมัยโบราณนะครับก็จะมีกลองนะครับโอ้นี่เป็นไหโบราณเยอะเลยนะครับเป็นตุ่มเป็นอะไรเยอะแยะนะครับ ถ้าใครอยากมาชมแบบชัดๆนะครับก็ต้องมาชมช่วง เขาจัดงานกันนะครับถ้าจัดงานเดี๋ยวผมจะแจ้งข่าวสารไปให้ดูอีกทีนะครับลงไปให้ดูอีกทีนะครับนี่ก็จะเป็น เครื่องเล่นสมัยโบราณนะครับ นี่ ครับห้ามจับนะครับห้ามจับอย่าง โอเคผมก็จะให้ดูผ่านๆนะครับ ผมไม่ให้ ไม่ได้มีเวลาเยอะนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นหีบเหล็กนะครับหีบโบราณนะครับก็อ่านๆกันเอานะครับผม นี่นะครับ นี่ใครนะครับ ก็ มีเสาจำลองหลักเมืองนครบาลเพชรบูรณ์นะครับนี่จะเป็นนี่นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ดูนะครับเป็น ชนเผ่าแน่นอนนะครับ วิถีชีวิตชาวม้งนะครับ นี่ จะเป็น เสื้อผ้านะครับหรือ สิ่งต่างๆของที่ชาวม้งใช้กันนะครับนี่นะครับ นี่ ครับ ผมจะถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับ นะครับนี่ก็จะเป็นอ่านดูครับ อ่านดูเอานะครับผม นี่ นี่ นี่นะครับ นี่เป็นผ้านะครับเป็นผ้า สิ้นผ้าขม้านะครับ ผ้าขม้า นี่จะใช้อะไรครับ ผ้าแพรไหม อ่าเป็นผ้าแพรนะครับภาษาไทยก็เรียกผ้าขม้านะครับ ผ้าไหมโบราณนะครับนี่ อย่างนี้นะครับที่บ้านผมยังมีอยู่นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ไหนนะครับผมก็ ไม่รู้นะครับโอเคผ่านๆนะครับก็อันไหนที่ผมถ่ายให้ดูได้ก็ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มจะมืดแล้วนะครับ นี่ครับมีของเก่าแก่สมัยยุค พ่อขุนผาเมือง ให้เพื่อนๆดูแล้วก็ยุคสมัยที่ผ่านมานะครับนี่ก็จะเป็นเงินนะครับ ครับ นี่เป็นจะเป็นเงิน อันนี้ เป็นหนังสือนะครับหนังสือโบราณนะครับ หนังสือผูกนะครับหนังสือมูลบทนะครับ นี่นะครับผมก็ถ่ายให้ดูคร่าวๆครับสาธุ นะครับ ว้าวนี่สวยมากนะครับ ว้าว สวยมากๆนะครับ มีงา เขาเรียกอะไรสาธุผมไม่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 อะไรมากนะครับผมก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูก็พอนะครับ นี่ครับ โอเค นะครับ อิฐโบราณนะครับ ที่นี่นะครับ โอเค ก็นี่จะเป็นถ้วยรางวัลนะครับเป็นถ้วยรางวัล ว้าว ครับ นี้เจดีย์พ่อขุนผาเมืองคู่กับต้น ลั่นทมนะครับ ซึ่งอยู่ตรงไหนผมก็ไม่รู้นะครับ เจดีย์พ่อขุนผาเมือง อืม นี่จะเป็นสถานที่จำลอง ข้าวสารดำ อ๋อครับ ห้ามจับข้าวสารดำ อืมอยู่ไหนเนาะข้าวสารดำอ๋อเห็นแล้วครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับข้าวสารดำ อ่าที่เห็นเป็นเม็ดดำๆใช่หมดนะครับสาธุสาธุสาธุครับ นี่เป็นสถานที่ที่ ค้นพบนะครับข้าวสารดำนะครับ ครับ เป็นประวัติด้วยครับ เป็นประวัติด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยว เอ้าทางนี้ก็มีอีกนะครับ นี่ก็จะเป็น เครื่องปั้นดินเผาสมัยโบราณนะครับ ซึ่งหาดูได้ยากนะครับก็น่าสนใจนะครับที่ที่พ่อขุนเมืองราชนะครับผม นี่ ว้าว นี่เป็นหิน แร่เนื้อนะครับอ๋อเป็นหินที่คนสมัยโบราณนะครับที่ใช้เป็น มีดนะครับเป็นมีดเป็นอะไรต่างๆนะครับ ที่มาใช้ในการทำอาหารนะครับนี่ครับ ก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ อันนี้จะเป็น สินแร่ทองคำนะครับ เหมืองแร่ทองคำชาตรี ไม่ได้โปรโมทนะครับ <laughs> นี่จะอาจเป็นอุกกาบาตนะครับหรือว่าเป็นเศษ ของดาวตกนะครับ ซึ่ง มีการเสียดสีจากชั้นบรรยากาศแล้วก็จะเหลือลูกเท่านี้นะครับก็ ผมพาเพื่อนๆดูหมดหรือยัง ยังไม่หมดนะครับยังมีอีกนะครับผม นี่นะครับเป็นเตารีดโบราณนะครับ นี่ครับเป็นเตารีดโบราณ นะครับ หมวกเตารีดไฟ ลูกคิดนะครับ ก็เป็นของที่ใช้ในสมัยโบราณนะครับผม โอเคเดี๋ยว น่าจะพาเพื่อนๆดูหมดแล้วนะครับ ครับก็ถ่ายออกไปนะครับก็จะเห็นเป็นด้านอนุสรณ์นะครับ พ่อขุนเมืองราชนะครับด้านทางด้านหลังนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ นี่ครับก็เป็นภายในบริเวณ พ่อขุนเมืองราชนะครับเป็นคล้ายพิพิธภัณฑ์นะครับ พ่อขุนเมืองราช ครับ ว้าวครับผม ครับ ว้าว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  โอเคครับ โอเคขอสักรูปครับจะเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผม พาเพื่อนๆดูเกือบครบหมดทุกอย่างนะครับก็ อ้าวแต่อันนี้ยังไม่ให้ยังไม่ได้ดูนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ นี่นะครับ ก็อย่างเช่นเคยนะครับก็ห้ามจับนะครับ ประเพณีอุ้มพระดำน้ำนะครับ มีตั้งแต่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ประเพณีที่คู่บ้านคู่เมืองเพชรบูรณ์นะครับ กี่ทอผ้าหรือว่าหูกนะครับ นี่นะครับ เราจะย้อนแสงหน่อยนะครับแสงส่องเข้ามาก็อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ นี่นะครับ แพรสวยมากนะครับ โอเค ว้าวนี่ครับเป็นตุ่มสมัยโบราณนะครับซึ่งเมื่อก่อนบ้านผมก็ใช้นะครับตั้งแต่ผมเกิดมาตั้งแต่ ยังเด็กอยู่นะครับก็ยังใช้อยู่นะครับโอ่งประเภทนี้นะครับ โอเคครับนี่ครับกระบวยนะครับที่บ้านผมเรียกกระบวยนะครับตอนที่ผมยังเด็กอยู่นะครับ เอาวันนี้อีกนะครับที่ผมยังไม่ได้ยังไม่ได้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ จะเป็นการ อ่าเป็นเครื่องที่ใช้ไถนานะครับสมัยโบราณนะครับ อ่าเป็นเครื่องใช้ที่ใช้ไถนา ในยุคเก่าแก่นะครับยุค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 นู้นนะครับปืนก็มีนะครับปืนปืนโบราณนะครับ น่าสนใจนะครับ นี่เขาไม่ได้เปิดไฟนะเพราะว่าไม่ใช่ช่วงที่ว่าเขาจัดงานกันนะครับถ้าเป็นช่วงที่เขาจัดงานกันเขาจะเปิดไฟให้ เราเห็นได้ชัดเจนกว่านี้นะครับนี่ครับ ปืนโบราณนะครับ ว้าวนะครับผม ผาก็มีนะครับปืนผานะครับ หน้าไม้นะ <laughs> เรียกหน้าไม้นะครับ หน้าไม้ ปืน อะไรปืนดาบศิลาเหรอ ปืนแก๊ป ปืนหลากหลายนะครับเป็นปืนสมัยโบราณนะครับนี่ก็จะเป็นถังตวงข้าวนะครับอ่าเมื่อก่อนผมก็มีนะครับที่บ้านผม ผมแล้วก็เป็นเลื่อยนะครับเป็นเลื่อยแบบโบราณนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับก็ให้เพื่อนๆมาดูมาศึกษาเอานะครับถ้าใครที่มาเที่ยวพ่อขุนเมืองราดหรือว่ามาเที่ยวชมอ่า อ่าสิ่งต่างๆที่เพชรบูรณ์นะครับอันนี้เขาเรียกอะไรครับง้าวหรือเปล่า นี่ครับ นี่จะใช้เป็นอาวุธนะครับ ใช้เป็นอาวุธ นะครับ อ่ามีทุกอย่างนะครับตะข้องไซอะไร มีหมดนะครับมุมนี้นะครับจะเป็นมุมแบบ วิถีบ้านๆจริงๆนะครับ นี่ นะครับก็ ดูดูเอานะครับเพราะว่า นะครับ เพราะว่าผมมาตอนเย็นนะครับไม่ได้มาตอนเช้าๆนะครับก็ไม่ค่อย ว่างนะครับตอนเช้า ไซนะครับนี่จะเป็นไซเป็นเครื่องอะไรนี่จะเป็นโบมนะครับเป็นโบมโบมก็มีนะครับ เนี่ยไอตัวนี้จะใช้บดข้าวนะครับ ใช้บดข้าวแบบสมัยโบราณเลยนะครับแต่ตอนนี้น่าจะมีอยู่นะครับ อันนี้ อันนี้นะครับ จับไม่ได้นะครับ อันนี้นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยนี่ครับอันนี้เขาจะเอาไป เพื่อนๆรู้จักปลาหลดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเขาจะเอาไปจับปลาหลดนะครับเวลานั่นเขาจะเบี่ยงไปเบี่ยงมาเหมือนคล้ายขูดดินนะครับขูดดินเหนียวๆแล้วก็ หาปลาหลดนะครับก็ได้ดีนะครับ ก็ <laughs> โอเคผมพูดถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับดาบก็มีนะครับดาบด้ามสวยมากนะครับ โอเค นะครับก็ พาเพื่อนๆชม นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ถ้าช่วงมีงานนะครับผมอาจจะมาพาเพื่อนๆดูให้ชัดเจนกว่านี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูรอบๆบริเวณด้านนอกนะครับ ไม่รู้ว่าทางด้านนี้จะออกได้หรือเปล่านะครับผม ช่วงเย็นนะครับมาคนเดียวนะครับ <laughs> ก็ดูวังเวงหน่อยนะครับ โอเค อ๋อเปิดไว้ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งข้างทั้งทุกด้านนะครับ นี่ครับก็ส่วนมากก็จะมีคนนะครับเอา อ่าไก่นะครับแล้วก็ช้างนะครับมา ถวายนะครับมา อ่าประมาณนั้นนะครับมามาถวายมาอะไรนะครับ พ่อขุนผาเมือง ก็ไม่รู้นะครับเป็นภาษาลาวนะครับคล้ายๆภาษาลาวนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไป ศึกษาไป พิมพ์ดูก่อนนะครับว่าอ่านว่าอะไรนะครับผม โอเค ก็ออกมาด้านนอกแล้วนะครับก็ เย็นแล้วนะครับ พ่อขุนผาเมืองอนุสรณ์พ่อขุนผาเมืองไม่รู้ว่าผมจะได้ไปหรือเปล่านะครับ เดินออกมาแล้วนะครับ ก็เป็น ภายนอกบริเวณพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็จะมีคนดูแลนะครับก็ ประมาณนี้นะครับ มีคนมาออกกำลังกายด้วยนะครับ โอเคครับก็ จะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณกี่โมงแล้วไม่รู้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ โอเคครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับเข้าไปดูที่ในพิพิธภัณฑ์ มาแล้วนะครับก็ จะพาเพื่อนๆนะครับเดิน ดูบรรยากาศรอบๆนะครับจะให้เพื่อนๆนะครับดูบรรยากาศรอบๆที่ หน้าอนุสรณ์สถานนะครับ พ่อขุนเมืองราชนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆครับเดินไปดูทางนี้นิดนึงนะครับ โอเคครับก็พาเพื่อนๆมาที่ อนุสรณ์ พ่อขุนเมืองราชนะครับ ก็ เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ มีของโบราณอยู่ ด้านใน หลายอย่างนะครับ ที่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูก็มีนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะขอปิดคลิปแล้วนะครับเพราะว่า จะมืดแล้วนะครับ โอเคถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากผมตั้มครับพากินพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ